สดบ่สดกับเบิ้งเอาโลด เต้นออกจากถุงเลยโอ้ย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนครับผมมื้อนี้เช้านี้ผมอยู่ตลาดเช้าวันอาทิตย์ บ้านหัวนาครับตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ไป พามาเลาะตลาดย่ำมื้อเช้าครับเดี๋ยวตอนแรกๆเขาจังไปเลาะ บ้านน้ำกันตอนนี้เขาเลาะตลาดก่อนครับผม บ่ได้มาดนอีกแล้วพี่น้องเออบ่ได้มา น่าสิประมาณ สองสาม เดือนได้ครับที่บ่ได้มา เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งน้ำกันครับผม สินค้ามีอีหยังแหน่ เฮาบ่ได้มาดนครับ อ่ะ ย่างไปเบิ่งน้ำกันครับ ช่วงนี้ยังเช้าๆอยู่ครับหกโมงนิดๆแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็เริ่มมาหลายแล้วครับคนซื้อก็มาหลาย ใกล้เทศกาลแล้ว ใกล้เทศกาลปีใหม่ไทยแล้วครับผมสงกรานต์ สินค้าสินขายคนก็เริ่มหลายแล้วครับ มันซ่อนนะครับเด้อ นะ แตงบักแตง มาเป็นสอบเป็นสอบเลยบ้าด ถุงถุงจักบาทละครับบักแตง โอ้สิบบาท ครับบักแตงขอเนาะสิบบาทโอ้ได้บักหลาย มาเป็นกระสอบเลยเรา เก็บมาใหม่ๆ
ไผล่ะถุงข่อยน่ะไผเอาไปใส่ล่ะ จักนะแม่เจ้าข่อยได้เอาของข่อยไป
ไข่มดแดงเราบ่ทันแพ็กอยู่ มาสดๆเลย
เป็นบ้าบ่
ตัวปีบักหอย
เอามาข่อยบ่ออกอีเนาะ
กุ้ง
เฮ้ยไผเอาถุงข่อยไปใส่
ที่หลายเลยครับเด้อคุณ ดอกจังขอกจังคูนฟักไข่เรียบร้อย ยอดผักติ้ว ปลาแดก อืม ต้องก็เก็บออกเลยพี่น้องเด้อคนนี้ สอนเลยวะ ผักบุ้งจักบาทครับผักบุ้งคือโผดจะกำยะเลย <laughs> นู่นนะแม่งกินนู่นพอแล้วเสียแม่งกินนู่นขอเลยครับขอเลยครับครับขอบคุณครับ <laughs> แมงกินหนอกินนูน หมากหอย อืมปลาขาวหน่อยเขียดหมู มกปลาขาว
เท่าใดที่โน่น
อื กินนู่นถุงเท่าไหร่ครับ ห้าสิบบาทแม่ นู่นห้าสิบบาทปลา โอ้ย อีปูก็มีนะครับแล้วโอ้หมกปลาขาว
จักโตหาสิเอาเอาไว้หนีก่อนเอาไว้ก่อนออกมา
ร้อยโตห้าสิบบาท
สิบโตนี่ละ
ประมาณร้อยโตแล้ววะ
อ๋อเนี่ย
<laughs> ร้อยโตห้าสิบบาทแล้ววะเพิ่นเอิ้นกินนู่นหยังคือแม่เนี่ย
ถามบางทีจะโตร้อยบ่หึห้าสิบ
เพิ่นว่าร้อยโตเพิ่นว่า มันอยู่น้ำมันกินใบไม้เพราะอยู่ใต้โคนมันน่ะเนาะกินนู่นแบบนี้ผมว่าอ๋ออันนี้เพิ่นอยู่น้ำเหงาไม้บ่ใหญ่กว่านี้เด้เนาะครับเนาะ
แก่แล้วบ่แม่กินนู่นแก่แล้วบ่
โอ้
ไข่
<laughs> มันไข่ล่ะ อืม อ้าว เบิ่งข้างหน้านำกันครับผมโอ้คนเริ่มมาหลายแล้วครับ ยาวยาว นั่นน่ะผักแล้วสิบบาทเศร้าบาท ของค้าของขายบ้านเฮาบ่แพงครับผม พ่อค้าแม่ค้าก็มีแต่ ชาวบ้านปลูกเองขายเอง ส่วนมากมีแต่คนเฒ่าคนแก่ครับผม สินค้าโอ้ย คนหลายนะครับเด้อคึกคักขนาดกูนะอุ้ย
มื้อนี้หนูเปิดปีใหม่เด้
แม่กินนู่นจักบาทครับ หกสิบบาท <laughs> กินนู่นหกสิบร้อยโตบ่ครับร้อยโตเด้อครับเด้อโอ้ยพูดนะปลาขาวปลาบูก็มี
ปลาทู
ปลาทู ปลาเด้ปลาเด้พ่อถุงเท่าไหร่ครับ
ปลาหน่อยถุงจักบาท ปลาหน่อยสามสิบ
ปลาบูก็มีปลาสูตรก็มีโอ้ย
สี่สิบบ่
ครับ
ห้าสิบ
โอ้ย
อ่ะแม่แม่
ปลาบูก็สามสิบบาทบ่ครับ ปลาบูหกสิบมึงเนี่ยพี่น้องโอ้ยมีแต่โตพอดีเด้อ แล้วเราขายไต่โฮมขามนี่แหละ เนี่ยปลาก็มีไก่บ้าน มีเบิดทุกอย่างของกินบ้านๆเฮา ไก่ดงไก่บ้าน บักถั่วสดๆจากสวนเลย <laughs> เก็บมาใหม่ๆครับผม ของบ้านๆเฮา วงบักหอยขนมวงหนมหวาน หลายนะครับเด้อ สดบ่สดกับเบิ้งเอาโลด เต้นออกจากถุงเลยโอ้ย จักบาทละแม่ถุงน่ะ ลอยเศร้า สิบ่เสือว่าสดเต้นออกเต้นออกจากถุง สดกลางสดเนี่ยโอ้ย โอ้
ว่าบ่คะ
ว่าครับ สดคักสดแน่แม่เราว่า
เกิดมาเต้นใน
เกือบเป็นคุบบ่ทันเนาะแม่เนาะโอ้ย
เต้นในเบิ่งเลย
ครับเนี่ยคุณนะกุ้งเหล่าปลาหน่อยปลาแซว
เข้ากันเถอะละป้า
มาในจังหวะปลาคอเต้นพอดีสดคัก ครับแม่เรามาใหม่ๆเลยปลาหนองบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ เนี่ยคุณนะ
ตะบูก่อนด้วย
คุณโอ้ยปลาบูอีกโอ้ยปลาผับ
ใส่
ปลาผับเพปลาขับปลาขับผองว่าปลาหยังของเฮ้ยครับเพิ่นอื่นไหม
อันนี้ปลากระป๋อง
ปลาขับผองโอ้มันหายากเลยซุมื้อนี่
เส้นขนาดนี้เพิ่นหอยข้าโผงเลย
โอ้ <laughs> ปลาขับโขงแล้ววะ โอ้
ปลาโค
ปลาขับของพี่น้องมึงนะ
ปลาหน้าปลาน้องสาแก้ม
โอ้
ตัวนี้ร้อยสาม
ปลาคาบของปลาคาบของ
จะร้อย
โอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่คนหลายคักขนาดเลย เฮ้ย สมมาปวดครับ
เหนียวนี่แปดสิบบาทค่ะร้อย
โอ้ย จักบาทเหรอครับกินนู่นร้อยร้อยโต ร้อยโตโตบางอย่างตั๊กแตนเนี่ยครับจักบาทครับ ตั๊กแตนห้าสิบบาท
ขาวขาวล้วนๆนะหัน
แล้วเราเสียกินนู่น ไข่มดแดง มีสีใบแล้ว หลายขนาดนะครับเด้อนี่นะ การกาการขายบ่รู้จักสิเข้าหม้องใดเด้อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอาโลดคึกคักขนาดเลย <laughs> คนกำลังมาจากกรุงเทพเนาะแม่เนาะเอ้ยคึกคักขนาดเลย คนหลายคักอีหลีพี่น้องเลย นะ นะ แนวอยู่แนวกิน พี่น้องย่างเบิ่งเรื่อยๆนำกันครับ ผักแม่เรา ผักสดๆผักสดๆ อ้าวไป คึกคักขนาด ฮวกก็มี ปลากดปลาลดฮวกไข่มดแดงปลาซิวแก้ว มีทุกอย่างเลยครับ แล้วก็มีดักดงดักแด้ บรรยากาศบรรยากาศพี่น้อง
มาจ้า จ้า อ้าวผู้ไลฟ์สด
ข้าวโพด ย่านอ้วนครับ <laughs> บ่ทันแล้ววะ <laughs> ยังทันอยู่
สวยตื่นสวยคิดรถ
โอ้ ย
ตายก็ตายเด้อรถเอ้ยว่า
คุณบอกว่าแม่แล้วโอ้แม่มันนี่มีกินนู่นเว้ย
กินโนนกับกุ้งด้วยทางนี้เด้อ
กินนู่นจักโตนี่แม่จักเท่าไหร่ครับ
น้ำต้นว่าว่าได้ทายลงคลิป
ร้อยโตหกสิบบาท <laughs> ไอ้ปูหน้าก็มีปูหน้าจักบาทแล้วครับตอนนี้
ปูหน้าบ่
ครับ
เต้าหาบาท
ปูหน้าห้วยเศร้าหาบาทพี่น้องมันเริ่มหายากแล้วเด้อ
แม่น
พุ่น ปลาดุกปลาดุกปลาดุกถุงเท่าไหร่บัดแม่ ถุงละร้อยเด้อครับเด้อโอ้ห้าหกเจ็ดโตหลายโตอยู่เด้อครับเด้อปลาดุกหน้าบ้านเฮา
น้องเด้อเนี่ยเด้อ น้องหัวออก
ออมน่องงัวออก
แม่น
เออ
เท่เด้อ
ของแท้เลยบานถุงจักบาทละแม่นี่
ถุงละเจ็ดสิบบาท
ออมน่องงัวของแท้เด้อพี่น้องเด้อ ของแท้ของแท้
แม่นจ้ะแม่น
ผักกระเดาก็มี อันนี้เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นยอดหยังครับแม่ผักอีหลอกบ่อยว่าว่านผักอีหลอกบ่แม่นเนาะผักหนาม สิบบาทเด้อครับเด้อเพิ่นแม่ทั้งแม่เรา บ่ต้องไปออมเองแล้วออมให้แล้วเจ็ดสิบบาท กุ้งก็มีจิตนูน มีมีจิตนูนจิตนูน ปลาดุกหน้าล่ะ บรรยากาศพี่น้องเออคนหลายครับครับ บรรยากาศสีสันตลาดนัดบ้านหัวนาตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ผักมีสีใบก็บ่อึด ใกล้สิสงกรานต์แล้ว นี่เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ที่หกเมษายนสองห้าหกเจ็ดครับผมเอ้ยสองห้าหกแปดโอ้หลงปีหลงพศแล้วล่ะพี่น้อง นะ บรรยากาศมันคึกคักอีหลีนะครับเด้อเบิ่งนะ คักขนาดเลยครับ พี่น้อง บ้านเราคึกคักอีหลีครับผมมึงนะขายของ ครับผมพี่น้อง